ทรายเจริญปุระตอบดีมากโดนถามเป็นดารานั่งแกร็บไม่อายเหรอถึงกับงงทรายเจริญปุระโดนคนส่งข้อความถามเป็นดารานั่งแกร็บไม่อายเหรอ งานนี้บอกเลยทรายตอนดีมากทำชาวเน็ตกดไลค์ให้รัวๆใครว่าเป็นดาราแล้วชีวิตจะง่ายเพราะไม่ว่าจะทำอะไรก็ถูกจับตามองไปทุกอย่าง อย่างกรณีล่าสุดของนักแสดงดังทรายอินทิราเจริญปุระที่ถึงกับไปไม่เป็น เมื่อโดนใครบางคนส่งข้อความมาถามว่านั่งแกร็บไม่อายเหรอทั้งที่เป็นดาราแต่ด้วยนิสัยตรงๆของทรายเธอเลยตอบแบบตรงไปตรงมาว่าตนจำเป็นต้องขายรถยืนยันแค่นั่งแกร็บไม่ใช่เรื่องอายหรือตกต่ำแต่อย่างใดวันนี้วันที่ 7 ธันวาคม 66 เที่ยเจริญปุระได้ออกมาโพสต์ภาพข้อความที่ได้รับจากชาวเน็ตคนหนึ่งพร้อมแคปชั่นว่าตอบไม่ถูกเลยเจอทักงี้มากกว่าน้อยกว่าจริงๆแต่ก่อนก็มีรถฮะแต่ขายกินไปแล้วมันจำเป็น 5,555 ไม่อยากยืมเงินใครเยอะๆตอนนี้กู้ธนาคารทำบ้านอยู่แล้วต้นดอกไม่ใช่น้อยๆผูกพันกันไปอีกหลายปีจะซื้อรถมาใช้ไม่น่าใช่ความคิดที่ดีที่จะเพิ่มภาระหนี้สินให้ตัวเองอีกจริงๆนั่งแกร็บก็สะดวกนามีพึ่งพาน้องพึ่งพาเพื่อนบ้างถ้าไปทางเดียวกันแต่เรียกเองมันก็ง่ายทุลักทุเลหน่อยเวลาขนของเยอะๆแต่ก็พอวางแผนเอาได้เราว่าแกร็บก็ปลอดภัยดีใช้ได้นะคะ track เส้นทางได้ส่ง tracking ต่อให้น้องให้เพื่อนดูได้ไม่ได้ขึ้นแล้วหายไปในมิติลี้ลับถ้านั่งพรีเมียมใช้คูปองอะไรลดราคาได้อยู่จองเวลาล่วงหน้าก็ได้เงินสดไม่ต้องพกตัดจากระบบเอาอยากทิปเพิ่มก็กดจากในระบบเอาไม่ต้องขึ้นไปต่อรองอะไรเราก็ใช้ทั้ง Just Grab และพรีเมียมแหละแล้วแต่วันแล้วแต่ว่านัดเช้ามากไหมของเยอะไหมจองเวลาไหมอะไรงี้นี่บอกทั้งคนที่ทักมาและบอกตัวเองด้วยว่าเลือกนั่งแกร็บนี่มันดีแล้วล่ะ 55,555 ไม่ได้อายอะไรค่ะไม่ได้รู้สึกว่าตกต่ำถ้าไปทำงานไม่ทันหรือสร้างหนี้เยอะเกินตัวเนี่ยอายกว่า นอกจากนี้สาวทรายยังได้เข้ามากล่าวถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเพิ่มเติมอีกว่าเอาจริงนี่แค่เอาบ้านไปจำนองกับแบงค์เพื่อกู้เงินมาซ่อมก็รู้สึกว่าผีพ่อผีแม่จะฟื้นมาหยุมหัวแล้ว 555,555 ไม่รู้จะไปซื้อรถหาหนี้เพิ่มทำไมมมม.ตั้งใจทำงานหาเงินเก็บเงินกันใหม่อีกครั้งในชีวิตไปดีกว่าแก่ลงทุกวันทุกวันมากกว่าน้อยกว่ามีคนถามว่าจ่ายค่าแกร็บทุกวันก็หนักพอๆกับผ่อนรถก็จริงฮะแต่เราไม่ได้นักทุกวันรถน้องรถเพื่อนวินบางวันก็รถตู้กองอะไรงี้สลับสลับไป รู้สึกว่าปลอดภัยกว่าจ่ายเงินก้อนดาวรถแล้วติดผ่อนระยะยาว ไหนจะค่าประกันค่าดูแลและอื่นๆ จะซื้อมือสองก็เงินก้อนใหญ่แล้วเราไม่มีความรู้เรื่อง maintenance เรื่องเครื่องอะไร ซื้อมาก็เสี่ยงอีกเราไม่ได้ติดกับมือสองมือหนึ่งรถแพงรถถูกหรอก แต่ก็ดูตามความเป็นจริงเครื่องหมายหมวกเครื่องหมายหมวก วินก็นั่งนะมีหมวกกันน็อกส่วนตัวด้วย 55,555 จริงๆ ขี่ม้าเป็นอยากขี่ม้าไปทำงานที่สุด แต่ค่า maintenance น่าจะแพงหาที่จอดยากเครื่องหมายหมวกเครื่องหมายหมวก บอกเลยว่าได้ใจชาวเน็ตไปแบบเต็มๆ เพราะหลายคนเข้าใจสถานการณ์ของทราย เจริญปุระ ในขณะเดียวกันคนส่วนใหญ่ก็มองว่าการนั่งแกร็บหรือรถโดยสารเป็นเรื่องปกติ ไม่ว่าพนักงานออฟฟิศหรือดาราก็สามารถใช้บริการได้เหมือนกัน